ค่ะสัปดาห์ที่แล้วนะคะเราก็ขึ้นเรื่องใหม่เรื่องการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัยนะคะนักเรียนเห็นหน้าจอไหมถ้าเห็นหน้าจอช่วยยกมือให้ครูหน่อยค่ะ โอเคถ้าเห็นทุกคนแล้วเอามือลง เอามือลงนะ เอามือลงเอามือลงไม่ต้องยกแล้วเอามือลงอินซานเอามือลงด้วยค่ะไตซิดเอามือลงด้วย อินซานอยู่ไหม โอเค ทีนี้เรื่องการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัยเราก็จะมีทั้งหมด6หัวข้อด้วยกันนะคะสำหรับ หัวข้อสัปดาห์ที่แล้วครูสอนเรื่องการติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะการติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ต1คือผ่านโปรแกรมแชทนะคะยกตัวอย่างเช่น Line Messenger Skype หรือว่า Facebook นะคะ2การติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตแบบที่2ก็คือเว็บบล็อกนะคะเว็บบล็อกสัปดาห์ที่แล้วครูยกตัวอย่างไปแล้วเช่น www.blogger.com แล้วก็ www.bloggang.com นักเรียนสามารถไปเปิดดูได้เองนะคะและการสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตในแบบที่3ก็คือไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์หรือว่าอีเมลซึ่งในสัปดาห์ที่แล้วครูได้สอนการส่งอีเมลให้นักเรียนแล้วก็มีนักเรียนส่งมาให้ครู ประมาณ 5/1 นี่ส่งให้ครูมา2คน ที่ครูได้รับนะคะก็จะมีของอัฟดอนกับนิไอนา ส่วน 5/2 มีนุลลาตีฟะรูฮานีนัสนีน ไตซิดแล้วก็นาซีลาเป็นอีเมลที่ครูได้รับแต่นักเรียนไม่ต้องตกใจนะคะสำหรับ คนที่ส่งอีเมลมาแล้วครูไม่ได้รับ นะเดี๋ยวเราจะมาทวนกันอีกทีหนึ่งเรื่องการส่งอีเมลนะ การส่งอีเมลก่อนอื่นเลยนะคะ ขอให้นักเรียน ตอนนี้ดูอย่างเดียวก่อนนะ ดูอย่างเดียวก่อนการส่งอีเมลเนี่ยเริ่มต้น เราจะใช้ จริงๆแล้วเราส่งอีเมลสามารถส่งได้หลาย เว็บไซต์นะคะแต่ว่าที่ครูจะสอนการใช้งานก็คือเป็นเว็บไซต์ Gmail ซึ่งนักเรียนทุกคนมี username กับ password อยู่แล้วซึ่งจะติดอยู่หลังแท็บเล็ตของนักเรียนนะคะมี username กับ password อยู่แล้วนะคะเดี๋ยววิธีการส่งอีเมลเริ่มต้น ให้นักเรียนเข้า www.gmail.com นักเรียนยังไม่ต้องเข้าก่อนนะนักเรียนดูครูก่อน อ่ะเริ่มต้นนะเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ดูครูก็พิมพ์ไปในช่องตรงนี้เลย โมบาร็อกเข้ามาแล้ว เดี๋ยวครูเช็คชื่อแป๊บหนึ่งให้โมบาร็อกก่อน สิ่งที่สำคัญก็คือ นักเรียนส่งเมลตอนนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรเนื่องจากว่าเราเรียนแบบออนไลน์อาจจะมีขัดข้องทางเทคนิคทำให้ครูไม่สามารถดูแลนักเรียนได้ทั่วถึงแต่อย่างน้อยนักเรียนครูอยากให้นักเรียนดูวิธีการเข้าใช้งานก่อนนะคะอันนี้คือครูทวนของสัปดาห์ที่แล้วก่อนนะใครที่สามารถส่งอีเมลหาครูได้แล้วก็ ทบทวนละกันเริ่มต้น ครูก็จะเข้ามาหน้านี้นะหน้า Google ปกตินี่แหละแล้วครูก็พิมพ์ gmail.com ครูขยายให้ดู ครูพิมพ์คำว่า gmail.com แล้วครูก็กด enter ทีหนึ่ง มันจะเข้ามาหน้านี้หรือนักเรียนจะพิมพ์ตรงช่องนี้เลยก็ได้ พิมพ์ตรงช่องนี้เลยก็ได้นะคะแล้วก็พิมพ์คำว่า www.gmail.com นะคะหรือจะพิมพ์ ตรงนี้ในช่อง address ได้เลยก็ได้นะคะทีนี้แล้วส่วนอีเมลนี้เราจะเอาจากไหน นักเรียนจำอีเมลตัวเองได้ใช่ไหมคะที่ครูบอกว่าให้พลิกดูด้านหลังแท็บเล็ตมันจะมีเขียนอยู่ว่า student 1821.t1@gmail.com นักเรียนก็พิมพ์ตรงนี้มาเลยซึ่งของครูครูมี Gmail ของครูอยู่แล้วนะคะครูก็ใส่ Gmail ของครูเข้าไป แล้วเวลาเราใส่ Gmail นะนักเรียนสังเกตให้ดี ครูขยายให้นิดนึง สังเกตให้ดี ตัวอักษรทั้งหมดจะติดกันหมดเลยบางคนวรรคแบบนี้บางคนวรรคแบบนี้บางคนวรรคแบบนี้เพราะฉะนั้นจะทำให้เราเข้าสู่ระบบไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้น อีเมลของเราเวลาพิมพ์ต้องติดกันทั้งหมดต้องมีจุดให้เรียบร้อยนะคะพอเราใส่อีเมลเข้าไปแล้วเราก็กด ถัดไป พอเรากดถัดไปมันก็จะถามหารหัสผ่านซึ่งรหัสผ่านของนักเรียน ก็มีอยู่ด้านหลังแท็บเล็ตของแต่ละคนเรียบร้อยแล้วเช่นกันนะคะอันนี้ครูก็จะใส่รหัสผ่านของครูเข้าไป ทีนี้ถ้าเกิดว่านักเรียนเข้าสู่ Gmail ได้เรียบร้อยแล้วมันก็จะขึ้นหน้านี้มาให้นะคะ อาลีฟเข้ามาแล้วอีกหนึ่งคนครูเช็คชื่อให้อาลีฟก่อน ทีนี้พอนักเรียนเข้าสู่ Gmail ได้เรียบร้อยแล้วนะคะนักเรียนก็จะเห็นว่าเนี่ย ของนักเรียนอาจจะไม่มีข้อมูลตรงนี้เนื่องจากว่ายังไม่มีใครส่ง Gmail มาให้นักเรียนนะคะถ้าเกิดว่าเราจะส่ง Gmail หาใครสักคน นาเดียมณีหิยาเข้ามา อ๋อแสดงว่าเมื่อกี้หลุดไป ทีนี้พอเราเข้าสู่หน้านี้แล้ว ครูอยากจะส่ง อีเมลหาใครสักคนหนึ่งก่อนอื่นเราก็จะต้องมีอีเมลของคนคนนั้นก่อนนะคะ ซึ่งวิธีการส่ง นี่เลย ครูจะมาที่ด้านซ้ายมือ เห็นไหมคะ เครื่องหมายบวกที่เขียนคำว่าเขียน ครูก็กดครั้งหนึ่ง แล้วทีนี้มันจะขึ้น หน้าต่าง ขึ้นมาที่เขียนคำว่าข้อความใหม่ หน้าต่างนี้เอาไว้ทำอะไร เดี๋ยวมาดูกันนะคะ หน้าต่างนี้ ก็เป็นลักษณะหน้าต่างแบบนี้นะคะ เริ่มต้น ตรงคำว่าถึง ให้เราเขียนอีเมลของคนที่เราต้องการจะส่งถึง ในที่นี้งานของสัปดาห์ที่แล้ว ครูให้เธอส่งอีเมลหาครูนะคะ เพราะฉะนั้นอีเมลของครูก็คือ ninew0628@gmail.com เดี๋ยวครูจะพิมพ์ Gmail ของครูเข้าไปในแชทให้นะคะ นักเรียนจะต้องส่งเมลหาครู ส่วนเรื่อง นี้คือเป็นชื่อเรื่อง ซึ่งปกติแล้วเราจะเอาเป็น keyword สั้นๆนะคะ เพราะว่า เวลาเรื่องเนี่ยก็คือเราเห็นแค่ว่าเขาอะส่งหัวข้ออะไรมาให้เรา ส่วนเนื้อหาเนี่ยเราจะไปใส่ในส่วนนี้แทนนะคะ เราจะพิมพ์ใส่ในส่วนนี้แทน เมื่อเราพิมพ์เนื้อหาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการกด ส่ง นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเสร็จเรียบร้อยในการส่งอีเมลอะทีนี้ มาสู่หน้าเดิมอีกรอบนึงนะครูจะส่งอีเมล ครูก็ไปที่คำว่า เขียน ช้าๆนะ ครูไปที่คำว่าเขียน ทีนี้เมื่อปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมาถึงจำได้ใช่ไหมคะว่า ครูก็จะต้องเขียนอีเมลของคนที่ครูจะส่งถึง ซึ่ง ครูก็ส่งไป ninew0628@gmail.com สัปดาห์ที่แล้วนี่ไอนาบอกว่าครูคะยังไงหนูก็ ส่งหาครูไม่ได้ เพราะอะไรรู้ไหมนี่เดี๋ยวครูให้ดู เพราะว่าครูบอกว่าใครที่ ส่งอีเมลไม่ได้ส่งแล้วมันขึ้นไม่ผ่าน ให้ทักแชทมาหาครู นี่ไอนาเขาก็ทักแชทมาหาครู ทีนี้ทำไมถึงไม่ผ่านรู้ไหมคะ ครูบอกว่าสหดาส่งมาให้ครู <laughs> ตอนนี้ เหมือนครูว่าอีเมลของครูชื่อว่า ninew628@gmail.com ซึ่งบอกว่าให้นักเรียนเขียนติดกันมาเลย ถูกไหมคะ อันนี้คืออีเมลของครู แต่ นี่ไอนาบอกว่าครูคะหนูส่งยังไงก็ไม่ผ่านทำไมรู้ไหม นี่ไอนาเขียนว่านี่นิวแล้วนี่ไอนาก็วรรคหนึ่งเคาะ0628แล้วก็เคาะหนึ่งเคาะอันนี้เคาะหนึ่งเคาะเพราะฉะนั้นส่งยังไงก็ส่งไม่ผ่านค่ะเพราะครูบอกแล้วว่าทุกข้อความทั้งประโยคติดกันทั้งหมดนะคะมันจะต้องเป็นลักษณะนี้ คือเขียนติดกันหมดเลยนะ ไม่ต้องเว้นวรรคค่ะทีนี้ เมื่อกี้ครูเขียนเสร็จแล้วทีนี้ส่วนชื่อเรื่อง ครูก็เขียนไปว่าส่งการบ้านใช่ไหมสัปดาห์ที่แล้วเพราะเป็นหัวข้อส่วนเนื้อหา ก็ยกตัวอย่างเช่นสวัสดีค่ะคุณครู หนูส่ง การบ้านแล้วนะคะ พอเรียบร้อยแล้วเสร็จเราก็กด ด้านล่างนี้เลยตรวจสอบความถูกต้องจริงๆแล้วเนี่ยข้อความตรงนี้เราสามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้นะคะเราอาจจะ เพิ่มขนาด เปลี่ยนเป็นตัวหนา เปลี่ยนสีอันนี้ได้หมดเลยแต่ว่าครูไม่ได้ซีเรียสนะคะส่วนนี้ก็คืออยากให้นักเรียนส่งเมลเป็นก็เท่านั้นเองเมื่อตรวจสอบอีเมลเรียบร้อยแล้วหัวข้อเรียบร้อยแล้วก็ให้นักเรียนกด ส่งมาได้เลย ยกตัวอย่าง ซาฮาดาเมื่อกี้ซาฮาดาส่งมาให้ครู เพิ่งส่งมาสดๆร้อนๆเลยนะคะถึงครูเรียบร้อยแล้วแล้วก็อันนี้ก็คือของที่ครูส่งหาครูเองมันก็จะขึ้นมาที่ครูนะคะส่วนคนที่ครูยังไม่ได้ติ๊กว่าส่งงานแล้วนะคะ ให้นักเรียนเข้าหน้านี้เสร็จนักเรียนลองดูทางซ้ายมือนะที่เขียนว่ากล่องข้อความติดดาวตรงนี้เนี่ยให้นักเรียนเลื่อน scroll bar ลงมา เลื่อนลงมานะคะมันจะมีคำว่าส่งแล้วถ้านักเรียนบอกว่าเหมือนฟุรกรนะแซบอกว่าครูได้รับของผมหรือยังคือตอนนี้ครูยังไม่ได้รับของฟุรกรทีนะคะแต่ฟุรกรสามารถตรวจสอบได้ว่าฟุรกรส่งให้ครูแล้วยังโดยที่นี่แหละ หาคำว่าส่งแล้ว นะพอกดเข้าไปปุ๊บมันจะขึ้นเลยว่าเราส่งไปให้ใครบ้างอันนี้ก็คือเป็นบุคคลที่ส่งมาให้ครูและครูก็ส่งตอบกลับไปนะคะถ้าเธอบอกว่าเธอส่งแล้วให้เธอแคป หน้านี้มาให้ครูหน้าที่ส่งแล้วแล้วมันจะขึ้นอีเมลของครูขึ้นมานะคะบางทีแล้วมันอาจจะมีการผิดพลาดนิดหน่อยแต่ ส่วนนี้ครูอยากให้นักเรียนลองทำดูนะคะแต่ถ้าเกิดว่าในการส่ง Gmail นักเรียนทำไม่ได้จริงๆเดี๋ยวเราจะมาเรียนซ้ำอีกทีหนึ่งตอนที่เรามาเรียนที่โรงเรียนนะคะอันนี้ไม่ต้องกังวล เนื่องจากว่ามันเป็นการเรียนออนไลน์แล้วก็ใช้ระบบ ใช้คอมพิวเตอร์ใช้เว็บไซต์อัฟดอนมีส่งมาให้ครูอีกแล้วนะคะ อัฟดอนส่งมาให้ครูอีกแล้วแหมสนุกจังเลยนะพอส่งได้ส่งใหญ่เลย อันนี้ครูไม่ซีเรียสถ้านักเรียนคนไหนทำไม่ได้ลองไปดูวิดีโอย้อนหลังนะคะถ้ายังไม่ได้อีกก็แคปหน้าจอทักแชทมาหาครูนะคะแต่ถ้าเกิดไม่ได้เลยจริงๆเนี่ยเดี๋ยววันที่เรามาเรียนที่โรงเรียนเราจะมาเรียนเรื่องนี้ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ครูขอผ่านเรื่องการส่ง Gmail ก่อนนะเดี๋ยวเราจะไปเรียนเรื่องอื่นกันต่อ โอเค ขออนุญาตเริ่มเรื่องใหม่นะคะสำหรับ เรื่องในวันนี้ที่ครูจะสอนก็คือยังเป็นโครงการยังคงเป็นเรื่องการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัยนะคะแต่เสร็จทีนี้หัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้ ก็จะเป็นหัวข้อที่2แล้วนะอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตทีนี้ในเรื่องของอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตมันก็จะมี2หัวข้อใหญ่ด้วยกันก็คือหัวข้อแรกประเภทของอาชญากรรมและหัวข้อที่2วิธีป้องกันปัญหาอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ต ครูขอให้นักเรียนเปิดกล้องให้ครูหน่อยได้ไหมคะ นักเรียนปิดกล้องครูหมดเลย ครูอยากเห็นหน้านักเรียนมั่งว่าแต่ละคนเป็นยังไงบ้างแล้ว ไม่ใช่ว่าให้ผู้ปกครองมาเรียนแทนนะ มีหรือเปล่าใครให้ผู้ปกครองมาเรียนแทนไหนครูขอเช็คผ่านหน้าจอหน่อยสิ เปิดกล้องเลยค่ะ
เปิดกล้องเลยค่ะ
เพราะว่าวันที่เราสอนเรื่องการใช้แท็บเล็ตเราก็คุยกันแล้วนะคะว่ามารยาทในการเรียนออนไลน์1ปิดไมค์2เปิดกล้องนะ ไม่เอานะปิดกล้องนี้ไม่เอาแล้วนะคะอ่ะโอเคเรียนต่อ ทีนี้ประเภทของอาชญากรรม ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ประเภทของอาชญากรรมเรามารู้กันก่อนว่าอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตคืออะไร อาชญากรรมห้ามปิดกล้องนะ อาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตก็คือเป็นการใช้คอมพิวเตอร์และเครือข่ายคอมพิวเตอร์เป็นเครื่องมือในการกระทำความผิดเพื่อให้ผู้อื่นเกิดความเสียหาย ใครที่มีสมุดดินสอปากกาสามจดได้จดเลยเพราะครูก็จะอธิบายไปเรื่อยๆนะคะจะไม่มีการเบรกให้นักเรียนจด เราจะเรียนไปจดไปเพราะฉะนั้นนักเรียนจะได้ จดจ่ออยู่กับหน้าจอของครูเราจะไม่ฟังไปโดยที่แบบไร้ประโยชน์แล้วนะ เพราะว่า เนื้อหาที่อยู่ในสไลด์ครูทั้งหมดบอกเลยว่าอยู่ในแบบฝึกหัดนะคะเพราะฉะนั้น จดได้จด จดเฉพาะ keyword ของมันพอ นักเรียนไม่ต้องจดหมดว่าอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตคือการใช้คอมพิวเตอร์และเครือข่าย อาจจะไม่ต้องจดยาวๆนะคะ ครูก็จะอธิบายไปเรื่อยๆ นักเรียนจดอะไรได้จดแบบฝึกหัดอยู่ในนี้ทั้งหมดค่ะ ไม่มีออกนอกเหนือจากที่ครูสอนเลยนะคะอ่ะโอเคถ้างั้นไปกันต่อ เหมือนที่ครูบอกว่าความหมายของอาชญา หนูขอแคปหน้าจอได้ไหมคะ ได้ค่ะ ถ้าจะแคปเลย แคปพลางๆได้เลย ครูก็จะสอนไปเรื่อยๆ แล้วแต่นักเรียนสะดวกนะคะ อาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ต อย่างแรกครูบอกว่าเป็นการใช้คอมพิวเตอร์ และเครือข่ายคอมพิวเตอร์ เห็นไหม มี keyword แล้วนะ คอมพิวเตอร์ และเครือข่ายคอมพิวเตอร์ เป็นเครื่องมือในการกระทำความผิด รอมฎอนกูจิเข้ามาเดี๋ยวครูเช็คชื่อให้เพื่อนก่อน เป็นเครื่องมือในการกระทำความผิดเห็นไหมครูวงกลม keyword ให้พวกเธอแล้วนะ คอมพิวเตอร์และเครือข่ายคอมพิวเตอร์ เป็นเครื่องมือในการกระทำความผิด อันนี้คือความหมายของอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์ จดได้จดเลยนะคะ ส่วนประเภทของอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์ครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนทั้งหมด 6 ประเภทด้วยกันนะคะ มีหลายอย่างมากเลย ไม่ว่าการก่ออาชญากรรมในโรงเรียน การละเมิดลิขสิทธิ์ การเจาะระบบ การก่ออาชญากรรมทางการเงิน ซึ่งแต่ละประเภทแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันค่ะสำหรับอย่างแรก ประเภทแรกของอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตคือ การก่ออาชญากรรมในโรงเรียน บางคนเนี่ยนักเรียนบางคนก็จะใช้อินเทอร์เน็ตในทางที่ไม่เหมาะสม โดยอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการ ยกตัวอย่างเช่น บางคนใช้โทรศัพท์มือถือแอบถ่ายรูปเพื่อน แล้วส่งต่อไปยังบุคคลอื่นผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต โดยไม่ได้รับอนุญาต แอบถ่ายรูปเพื่อน แล้วส่งให้คนอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต อันนั้นคือเป็นการก่ออาชญากรรมในโรงเรียน แต่ถ้าเกิดว่าสุไลมานแอบถ่ายรูปอาลีฟ แต่สุไลมานบอกอาลีฟแล้วว่า เดี๋ยวสุไลมานจะส่งรูปของอาลีฟไปให้ไตซิดนะ ได้ไหมอาลีฟบอกได้ อันนั้นคือได้รับอนุญาตแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าได้รับอนุญาตก็ไม่ถือว่าเป็นการก่ออาชญากรรมในโรงเรียน แต่รูปในนั้น แต่รูปที่ส่งก็ต้องเป็นรูปที่เหมาะสมด้วยนะคะ อันนี้เป็นประเภทของอาชญากรรมประเภทแรก ส่วนประเภทที่2ก็คือการละเมิดลิขสิทธิ์นะคะ ก็จะเป็นการคัดลอกผลงาน เห็นไหมครูเขียน keyword เป็นสีเขียวๆเอาไว้ให้นักเรียนแล้วนะ เป็นการคัดลอกผลงานของผู้อื่นไปใช้ประโยชน์ โดยอาจนำไปจำหน่ายเผยแพร่โดยไม่ได้รับอนุญาต เคยได้ยินไหมการทำเทปผีซีดีเถื่อนนะคะ อันนี้ซึ่งแต่ก่อนจะบูมมากเลย แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยก็จะเป็นการก๊อปปี้แนวเพลงซะส่วนใหญ่ อันนี้เป็นอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตประเภทที่2นะคะ ส่วนอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตประเภทที่3การเผยแพร่ภาพอนาจารทางออนไลน์ อันนี้ก็เป็นการใช้คอมพิวเตอร์ในการเผยแพร่ภาพนิ่งหรือว่าภาพเคลื่อนไหวลามกอนาจารลงบนอินเทอร์เน็ตนะคะ อันนี้ก็ถือว่า เป็นประเภทของอาชญากรรมอีกอย่างหนึ่ง และข้อ 4 การก่ออาชญากรรมทางการเงินนะคะ เป็นการนำข้อมูลการเงินของผู้อื่นไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต และทำให้เจ้าของเกิดความเดือดร้อน เช่น รหัส ATM เราควรบอกเพื่อนไหมคะ ควรไหมเนี่ยตอบครูหน่อย
ไม่ครับ
ไม่
ไม่ค่ะ
ถูกต้องค่ะ เราไม่ควรจะบอกเพื่อนนะคะ รหัส ATM หรือแม้กระทั่ง รหัสบัตรประชาชน ซึ่งข้อมูลเหล่านี้เป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ เราก็ไม่ควรจะบอกยิ่งข้อมูลทางการเงินเรายิ่งไม่สมควรบอกเพื่อนเลยนะคะ และประเภทของอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ต อย่างที่ 5 ก็คือการเจาะระบบนะคะ การเจาะระบบเนี่ยเป็นการใช้คอมพิวเตอร์ทำลายระบบคอมพิวเตอร์ของผู้อื่น หรือนำข้อมูลที่อยู่ในระบบคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นออกมาใช้ แป๊บหนึ่ง สอนอยู่สอนอยู่สอนอยู่ ห้องคอมสอนอยู่ สอนอยู่กูสอนออนไลน์อยู่ ขออภัยนะคะต่อการเจาะระบบนะคะ การเจาะระบบก็คือเป็นการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ทำลายระบบคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นนะคะ หรือนำข้อมูลที่อยู่ในระบบคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นออกมาใช้โดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ หรือการส่งโปรแกรมไวรัสไปรบกวนการทำงานของระบบคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นนะคะ อันนี้คือการเจาะระบบ ส่วนประเภทของอาชญากรรมข้อที่ 6 ก็คือการก่อการร้ายทางคอมพิวเตอร์ ก็เป็นการเจาะระบบคอมพิวเตอร์แล้วนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ เพื่อเรียกร้องผลประโยชน์นะคะ อันนี้ก็คือเป็นประเภทของอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตทั้ง 6 ประเภท นักเรียนจะต้องแยกให้ออกนะคะว่าถ้าครู ยกตัวอย่างเช่น การทำเทปผีซีดีเถื่อนเป็นประเภทของอาชญากรรมคอมพิวเตอร์ประเภทใด นักเรียนจะต้องตอบได้แล้วว่ามันคือประเภทที่ 1 2 3 4 5 หรือว่า 6 นะ การที่แอบถ่ายรูปเพื่อนแล้วส่งไปให้บุคคลอื่นโดยที่เพื่อนไม่รู้ ถือว่าเป็นอาชญากรรมคอมพิวเตอร์ประเภทใด อันนี้นักเรียนก็ต้องตอบได้เหมือนกันนะว่าอยู่ประเภทใด อันนี้ก็คือเป็นประเภทของอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์ทั้ง 6 ประเภท คราวนี้ เราก็ต้องมาเรียนรู้กันค่ะ แล้วเรามีวิธีป้องกันอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตได้อย่างไร นะคะ การป้องกันอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ต ยกตัวอย่างเช่น ข้อ 1 นักเรียนต้องไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัว ข้อมูลส่วนตัว 1 บัตรประชาชน 2 ที่อยู่ 3 เบอร์โทรศัพท์ 5 4 รหัสบัตร ATM อันนี้ถือว่าเป็นข้อมูลส่วนตัว เราไม่ควรเปิดเผยให้บุคคลอื่นที่เราไม่รู้จักทราบนะคะ 2 หากนักเรียนถูกกลั่นแกล้งทางอินเทอร์เน็ต ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเราไม่สามารถแก้ปัญหาได้แล้วนะคะ เราก็ควรที่จะบอกผู้ปกครองหรือว่าคุณครู เพื่อที่เราจะได้รีบแก้ปัญหานั้นได้ทันท่วงทีนะคะ ในส่วนของข้อ 3 การตั้งรหัสผ่านในการเข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ แต่ในที่นี้การตั้งรหัสผ่านในการเข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์ ควรจะเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนตัว แล้วเราก็จะต้องมีการเปลี่ยนรหัสผ่านทุกๆ 3 เดือนเสมอ เพื่อไม่ให้บุคคลอื่นรู้รหัสผ่านเรา แต่ถ้าเกิดว่านักเรียนมาใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ที่ห้องคอม หรือไปใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ที่ร้านเกม นักเรียนไม่ต้องตั้งรหัสผ่านนะคะ เพราะมันไม่ใช่เครื่องส่วนตัวของนักเรียน เวลาคนอื่นมาใช้งานก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาได้ และการป้องกันในข้อที่ 4 ก็คือ ติดตั้งโปรแกรมป้องกันไวรัสในเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ ทุกเครื่องคอมเนี่ยควรที่จะมีโปรแกรมป้องกันไวรัสติดตั้งมาพร้อมระบบปฏิบัติการ แล้วเราก็จะต้องตรวจสอบให้แน่ใจด้วยว่าได้ตั้งค่าให้โปรแกรมทำงานได้อย่างถูกต้อง และข้อ 5 ตัดการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตทุกครั้งหลังใช้งานนะคะ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างการป้องกันอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตนะคะ แต่ว่ามันก็ยังมีอีกหลายวิธียกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่า เรา จะดาวน์โหลดข้อมูลหรือไฟล์ต่างๆจากอินเทอร์เน็ตเราก็จะต้องตรวจสอบด้วยนะคะว่าข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนั้นที่เราดาวน์โหลดมานั้นน่าเชื่อถือได้หรือไม่เราจะไม่โหลดบางทีมันขึ้นมาว่าอ่ะ คุณคือผู้โชคดี ได้รับ iPhone 13 ให้คุณ คลิกลิงก์นี้พร้อมกรอกข้อมูลส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นเลขบัญชีธนาคารชื่อที่อยู่เลขบัตรประชาชนแบบนี้ เห็นชัดๆเลยว่าหลอกลวงเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะที่เราจะได้ iPhone 13 ฟรีมาง่ายๆนะคะไม่งั้นก็คือเราก็คงมีใช้กันหมดทั้งโลกแล้วล่ะค่ะเพราะฉะนั้นการที่เราจะดาวน์โหลดอะไรหรือส่งต่อข้อมูลอะไรในอินเทอร์เน็ตขอให้ตรวจสอบข้อมูลให้ดีๆนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับ อาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ต ทั้งสองหัวข้อจบแล้ว ง่ายๆสั้นๆเหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวครูส่งแชทอันนั้นไปก่อน อันนี้เป็นอีเมลของครูนะคะถ้านักเรียนจะส่งเมลสำหรับคนที่ยังส่งไม่ได้ ครูพิมพ์เข้าไปในแชทก่อน นะคะครูส่งไปให้ในแชทแล้วคราวนี้งานของพวกเธอ งานของพวกเธอ งานของพวกเธอสำหรับวันนี้เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ดู แป๊บหนึ่ง เหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้งานของเรา จะมีด้วยกันสองหน้าด้วยกันนะคะหน้าแรกเป็นอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ต ดูหน้าแรกก่อนนะอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ต เหมือนยกตัวอย่างตามรูปนี้นะคะตามรูปที่ครูเปิดให้ดูข้อความมีบอกว่าลงโปรแกรมคอมพิวเตอร์เพื่อเข้าถึงรหัสผ่านและข้อมูลส่วนตัวของผู้อื่นอันนี้ถือว่าเป็นอาชญากรรมประเภทใดให้นักเรียนติ๊กเลือกได้เลยค่ะเป็นการเจาะระบบไหมเป็นการก่ออาชญากรรมภายในโรงเรียนหรือเปล่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์หรือเป็นการก่ออาชญากรรมทางการเงินนะคะอันนี้ให้นักเรียนเลือกตอบมาได้เลย หน้านี้จะมีด้วยกันทั้งหมด4ข้อนะคะเมื่อนักเรียนทำหน้าแรกเสร็จแล้ว ก็ให้เลื่อนมายังหน้าที่ 2 หน้าที่ 2 จะเป็นเรื่องการป้องกันอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตนะคะ โจทย์บอกไว้ว่าให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูกหน้าข้อที่เป็นการป้องกันการเกิดอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ให้นักเรียนอ่านข้อมูลทั้ง 6 ข้อ ถ้านักเรียนคิดว่าข้อไหนเป็นการป้องกันอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ต ก็ให้นักเรียนติ๊กถูก เฉพาะข้อที่นักเรียนคิดว่าใช่ ข้อที่ไม่ใช่ไม่ต้องติ๊กมานะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กด finish แล้วก็กดส่งเหมือนเดิม อย่าลืม ใครที่กดส่งไม่ได้เนื่องจากตอบมาไม่ครบเห็นไหมมันจะขึ้นแดงๆว่าตอบมาไม่ครบ และยังไม่ได้พิมพ์ชื่อกับเลขที่มานะคะ เพราะฉะนั้นพิมพ์ชื่อเลขที่มาให้ครบ เดี๋ยวครูจะส่งลิงก์ให้ ใครอยู่5/1ก็กดลิงก์ของ5/1ใครอยู่5/2ก็กดลิงก์ของ5/2เหมือนเดิมนะคะ ง่ายๆ ใครที่ฟังครูตั้งแต่ต้นจนจบเมื่อสักครู่นี้รับรองว่าทำได้แน่นอน